คนเป็นโรคไตกินอะไรอร่อยอร่อยได้บ้าง วันนี้ผมเชฟบิ๊กจะมาแนะนำเมนูที่ทำได้ง่ายและทำได้ที่บ้าน นั่นก็คือข้าวผัดน้ำพริกเผาไก่สับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยตั้งกระทะไฟให้อ่อนๆก่อนนะครับ จนกระทะร้อนนะครับ เชฟใช้น้ำมันมะกอกนะครับ แทนการใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันปาล์มนะครับ ใส่กระเทียม สับลงไป ตามด้วยไก่บดของเรา เราจะได้กลิ่นของกระเทียมที่หอมนะครับ แล้วเราจึงใส่ไข่ขาวนะครับ ต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะครับ จึงใส่ไข่ขาว เราจะใช้ไข่ขาวแทนไข่แดงนะครับ เพราะเนื่องจากไข่แดงนะครับ มีปริมาณฟอสฟอรัสที่สูงนะครับ เราใส่ไข่ขาวไปได้นะครับ เราอย่าเพิ่งคนนะครับ แล้วเราก็ใส่ปรุงรส มีซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกเผานะครับผม แล้วเราก็ผัด ซึ่งสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ ปลากระพง เป็นกุ้ง ก็ทำได้นะครับผมในเมนูนี้ พอผัดเริ่มหอมนะครับ เราจะใส่ข้าว เชฟนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ เพื่อกันไม่ให้ข้าวแฉะนะครับเวลาเรามาทำข้าวผัด พอข้าวกับ ซอสกับของเข้าด้วยกันแล้วนะครับ เชฟก็จะใส่น้ำตาลนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็น เบาหวานนะครับ สามารถใช้สารให้ความหวานแทนการใช้น้ำตาลทรายได้นะครับ พอได้ที่นะครับ เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไป แค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จ หลังจากที่เชฟผัดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาจัดใส่จาน เราก็จะตกแต่งหั่นด้วยผักนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกไก่สับนะครับ โดยมีพลังงานทั้งหมด 400 กิโลแคลอรี่นะครับ คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด 43 กรัม โปรตีนทั้งหมด 11 กรัม ไขมันทั้งหมด 20 กรัมนะครับ แล้วก็โซเดียมนะครับทั้งหมดเพียงแค่ 430 มิลลิกรัมนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตในทุกระยะนะครับผม